เอาละครับ ผมรู้แล้วว่าจะทำยังไงกับเด็กที่ วิธีการใส่แบมโฮผมเรียนรู้มาจากวิชาวัดเส้าหลิน เอาล่ะเกวินของ เกวิน เอาล่ะหนูน้อยใส่แพมเพิร์สซะ ฮะเอาเด็กไว้บนเตียง โหวันนี้หน้านายน่ารักจังเลย โอเคเพื่อนไปนอนบนเตียงนะนอนกุ๊กกุยกุ๊กกุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาไปหนึ่ง ล็อก โอเค เพื่อนนอนนะ โอเคเปล่า เออ โอเค นอนนะดีๆนะ โอ้ใช่หลับฝันดี เด็กที่น่ารักจริง เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆโอ้ เอ๊ะนั่นมันบอกว่าอะไรดูทีวีเหรอ แล้วฉันจะดูทีวียังไงล่ะ โอ้ใช่ อ่า ดูทีวี เฮ้ย เควินนายเป็นไรเหรอ เควิน
วาดวิมานในอากาศ กติกาก็คือว่าอันนี้เล่นกันทั้งทีมเลย
อยู่ไหนอ่ะ
สามคนครับเดี๋ยวผมจะส่งคำให้กับคนคนแรกอีกสองคนที่เหลือหันหลังให้แอบดูส่งคำมาปุ๊บพอผมได้คำมาปุ๊บผมรู้แล้วอ่ะคิดก่อนว่าจะว่ายังไง
นี่เควินข้าวหลังนะฉันยังไม่อยากรู้นะว่านายโดดได้เก่งมากเลยโตขึ้นนายน่าจะเป็นเอ่อนักออทิสติก เอ่อนักกระโดดไกลอ๋อใช่ลืมไป good night และห้ามออกมาจากเตียงอีกฉันจะดูทีวี bye bye bye
คิดว่าเป็นคำว่าอะไร
เฮ้ย
สมมติทายไปปุ๊บผิดตื่น คนนี้มีสิทธิ์ได้ทายต่อแต่ว่าคะแนนจากสอง
เควิน ดิด
ตอบไม่ถูกก็ไม่ได้คะแนนไปวนกันไปเรื่อยๆสลับกันทายสลับกัน
ได้ไปดูทีวีสักทีการดูทีวีครั้งนี้จะทำให้ ผ่อนคลาย
เชิญทีมแดงครับ มาเลยครับ
นอนดีกว่า เฮ้ยกว่าได้ได้นอน
คนแรกไม่คนทายก็มีสิทธิ์พังนะ โอเค
ฮะอู้ชุดนี้น่ารักดีนะ
คุณหันแม่รู้เลย
อ้า อ้าไม่โอ้โอ้โอ้ตุ๊ก yes โอ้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  อืมน่ารักจริงจังน่าจะออกมา ไปต่อคืนที่สองเลย อ้าว อ๋อนี่กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจได้ปะ เอ้า เอ้ยไขได้ปะ ไม่อะไม่ไขดีกว่าเลยต้องไปดูเลยลูกคุณหนู
อย่าหูอย่าหูอ่ะพร้อมแล้วหันไปสะกิดเขาเลยครับ
โอเคเควินได้เวลากินมื้อเช้า เควิน มื้อเช้า โอเค น้าเอ๋ ฉันเจอนายเมื่อไหร่นะเควินฉันจะเอานายไปยัดโถส้วมดูทีวี
โอ้โห
แม่เสียใจด้วยเด็กดูทีวีไม่ได้ โอเคมากินอาหารดีกว่า ฉันว่านายเป็นเด็กที่ดีนะแต่เจ้าอยู่นิ่งๆให้ฉันว่า ต้องการอะไรเควิน เควิน นาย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 เปิดไฟก่อนดิ ฮะ เควินนายต้องการอะไร โอเคเควินห้ามฉันขังฉันไว้นะ คิดเด็กดีนะเควินฉันว่านะ ไปอาบน้ำพร้อมกับเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยดีกว่า โอเคเควินสู้ไปสู่สู่สุคตินะแล้วอย่ากลับมาอีก ขอร้องละ ช่วงนี้ฉันกลัวผี โอเคเควินขอให้ไปสุขสบาย ให้มันทำหน้าเบื้องดีกว่า โอเคเควินหลับยัง เอ่อนั่งตรงนี้นะ
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่
โอเค
แคลอรี่ต่ำ สดชื่นเต็มด้วยกาแฟ ดื่มด่ำโมเมนต์ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
เควิน โอ้ยเจ้าเด็กนี่เอาไปเพื่อนฉันไปไหนนะอ๋ออ๋อ นี่อะไร
กัน ยู วีในวิเดียว
นี่อะไร อ๋อ
กันแดดที่สวมใส่ได้
โอเคเควินได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อม
ออโรบี
เปลี่ยนผ้าอ้อมซะจะได้นั่งสบายสบาย ไปนอนเถอะนาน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 นะ
ขาวขึ้นในสามวัน ใหม่ออโรบี ไวท์พิสูจน์แล้วว่าอ่อนโยนต่อผิวฟัน
เควิน ข้อหนึ่งเลย ห้ามทำตาแดงอย่างนั้นเลยนะ อืม ส่วนอะไรที่นายทำตาแดงเพราะนายโกรธใช่ไหมโกรธที่ชนะนายเบียร์โถส้วมเพราะตัวเปียกนายก็เลยตัวเปียกซึ่งนายไม่ชอบตัวเปียก นั่นก็ ถือว่าซักรีด เดี๋ยวก็คงจะเสร็จ โอเคเสร็จแล้ว อืมลูกปีศาจก็อย่างเงี้ยเพราะหน้านายเป็นปีศาจน่ากลัวมาก โอเคเควินยังเด็กอยู่พลังเยอะจริงดิโอ้โคตรของราชาพ่อ ลูกคุณหนูก็อย่างเงี้ยแหละ บายเควินบายบาย ไปดูทีวีต่อดีกว่าเรา เดี๋ยวเวลาไปดูทีวี อ่าชีวิตการดูแลเด็ก อ่าดูทีวีไม่มีอะไรการดูเลยหลับดีกว่า
ที่มาพร้อมกับปัญหาจริงบนโลกออนไลน์ ที่เจ้าของธุรกิจต้องเจอ
การเล่นสองคืนแรกมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับโคตรจะง่ายเลย ง่ายมากคือชีวิตนี้คน
ไปกับกูรูการตลาดชั้น
ไม่ <laughs> ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นคืนที่สามให้ดูโอเค
จบครบเรื่องธุรกิจ
นี่วิธีใส่แบบบุ๊กก็คือโอเควินไปวางไว้ตรงนั้น อืมควรเล่นคืนที่สามไหมนะ โอเคก็ไว้